ครับเริ่มจากอุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวใบนะครับแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวขันนะครับ ตัวตัดเข้ามุมนะครับสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วก็ตัวกันสะเก็ดนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้ามนะครับ ด้ามกันข้างนะครับ ไว้สำหรับกันข้างนะครับหรือตัดเข้ามุมสี่สิบห้านะครับ อุปกรณ์นะครับทั้งชุดก็มีดังนี้นะครับ ครับข้อมูลของโต๊ะตัวนี้นะครับก็มีความยาวนะครับอยู่ที่สิบ ยี่สิบนิ้วนะครับ แล้วก็ ความกว้างนะครับอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงนะครับจะอยู่ที่นะครับเก้านิ้วนะครับ ครับตัวใบก็จะโผล่นะครับมานะครับจากตัวโต๊ะนะครับประมาณ นิ้วเจ็ดนะครับ มอเตอร์นะครับติดมาพร้อมกับเครื่องนะครับมีกำลังนะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ พร้อมกับตัวตั้งองศานะครับตั้งเอียงใบได้นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคเครื่องตามนี้นะครับ